สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 11 นะครับผม สำหรับวันที่ 11 นะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ 5 กับ 6 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 599 692 สำหรับ 59 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 96 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 692 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม แนวทางเข้านะครับผม 59 นะครับผม แล้วก็เด่น 6 แอดมินเจาะไม่ถึง 69 นะครับผม มาเฉพาะชุดวินในตารางนะครับผม 3 ตัวก็ผิดไปตัวเดียวนะครับผม 692 แอดมินให้อยู่ที่ 968 ผิดไปตัวเดียว ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 14 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี 5 4 2 1 9 7แอดมินจะอยู่ที่ 2 นะครับผมแล้วก็ 9 2 จะมี 20 21 24 25 และก็28สำหรับ9นะครับผม91 93 94 95และก็97สำหรับ5นะครับผมแอดมินจะกันให้นะครับผม มี51และก็54สำหรับเบิ้ลนะครับผม สายเบิ้ลจะมี22 99และก็55สำหรับ3ตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเป็นชุดวินนะครับผม741 694 120 824 793แล้วก็529 แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 กับ 9 นะครับผมสำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับ 20 21 และก็ 24 สำหรับ 9 นะครับผมมี 93 94 97 นะครับผม สำหรับกัน 5 นะมี 51 และก็ 54 สายเบิ้ล 22 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมชุดวินนะครับผมกลับได้ 6 ประตูนะครับผม 741 694 120 แล้วก็ 739 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลือกกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ